คุณผู้ชมครับพี่หลามกับพี่เออยู่ในงาน
ครับ
Motor Expo ครั้งที่ 40 นะครับ
ใช่ครับ
เราอยู่ที่บูธของ Hyundai กับรถ prototype concept ของเขา
เดี๋ยว
ฮะ
อยู่บูธ Hyundai เคยเขาเขียน N
นี่แหละครับคือ concept ใหม่ของ Hyundai ครับ
อ่าฮะ
นี่คือ N Series
อ๋อเป็นเขาเรียก N Line
N Line
N Line
นี่
เป็นการวางบรรทัดฐานใหม่
N Line นี่ต่างจากเนื้อลายถ้าเป็นเนื้อล้วนๆเนี่ยก็จะไม่มี N พอมี N จะกรุบกรอบขึ้นมาหน่อย
ไปดูรถเถอะคุณผู้ชมไปดูรถเถอะผมว่าสักพักเราเริ่มหิวข้าวเลยตรงเนี้ย
กำลังออกแนวหิวลูกชิ้น ให้คุณผู้ชมดูคันที่อยู่ด้านหลังนี้นะครับนี่คือ
อ่ะฮะ ครับ
Hyundai N74
อ่ะฮะทำไมถึง74อะครับ
คือคันนี้นะครับ
ครับ
เป็นประวัติศาสตร์ย้อนกลับไปเมื่อ
ครับพี่
50 ปีที่แล้ว
ครับ
50 ปีที่แล้วในปี 1974 นะครับ
ครับ
Hyundai จะมีรถรุ่นหนึ่ง
ครับ
ที่เป็นรถ prototype ของเขาแล้วไม่ได้สร้างจริง นั่นคือ Hyundai Pony Coupe
อื
จะเป็นรถทรงคล้ายๆอย่างนี้แหละแต่เป็นสไตล์เมื่อ
ม ครับ
50 ปีที่แล้ว
คือรู้สึกมันไม่สำเร็จอ่ะเลยต้องย้อนกลับมาใหม่ใช่ไหมอ่าฮะ
มันค้างคาใจ ดีไซเนอร์นี่เป็นชาวอิตาลีเลยนะครับชื่อคุณจิออเกตโต
ครับ
จิอูจิเอโรโอ้โหชื่ออ่านยากมากต้องเปิดมือถืออ่าน
อืม ครับ
นะฮะสมัยนั้นเขาตั้งใจจะให้เป็น first production sport car คือจะเป็น sport car รุ่นแรกของ
ครับ
Hyundai เลย
ครับ
แต่สุดท้ายก็น่าจะมีปัญหาหรือว่าสร้างออกมาแล้วไม่ได้ขายหรือมีอะไรนะนิดเดียว
ครับ อืม
หายไปกลับมาอีกครั้งหนึ่งกับปีนี้นะครับออกมาเป็น
ครับ
N74 คันนี้
แล้วเขาจะทำเป็นรถจริงขายด้วยไหมนี่พี่คือทรงมันสปอร์ตมากอ่ะ
นี่คือคำถามที่ทุกคนถาม
ครับ
Hyundai ก็ยังถามตัวเองอยู่บอกว่าเราจะตัดสินใจเรื่องนี้อีกทีหนึ่งในปี 2025
2 ปี2 ปี
2025 แต่วันนี้ดีไซน์ออกมาแล้ว N Series ตัวนี้จะเป็นพื้นฐานหรือเป็นต้นแบบในปี
ครับ
2025 อาจจะเป็นรุ่นอื่น
ครับ
ที่มีดีไซน์คล้ายแบบนี้ออกมาแทนอาจจะไม่มีตัวนี้ออกมา
ครับ ระหว่างที่คุยกับพี่หลามไปเนี่ยผมมองคอนเซปต์คันนี้ไปทำไมเขาถึงบอกว่าออก25
ครับ เป็นไงฮะ
25ก็ไม่ช้าครับไม่ช้าเพราะอะไรป่ะครับพี่ดูเขาเขียนอยู่นี้คือ
ครับผม
EV
นี่เป็นรถ EV เลยนะ
มันไม่ใช่รถสันดาปนะมันคือรถ EV
ใช่แล้วนะครับ
คือฟ้องเลยว่า
ดีไซน์สวยเลย
ต่อให้ออกหลังจากนี้ไปอีกปีกว่าๆ2 ปีเนี่ยรถคันนี้เป็นรถ EV อะรถไฟฟ้า
เอาจริงๆผมชอบรถที่เป็น fender แบบ wide body ที่เป็นสันออกมาอย่างเงี้ยเป็นสันแล้วหักลงมาผมชอบทรงนี้มากมันคล้ายๆกับ
ครับ ครับ ครับ
BMW M3
นะ
มันคล้ายๆกับหลายๆตัวอย่างตัว Supra บางตัวก็จะเป็นแบบนี้
ครับ
เนี่ยมีโป่ง fender แบบตัดตรงอ่ะ
ครับ
สวยอย่างเงี้ยสวยมากเป็น wide body
ดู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 
ดูดุมาก
ชอบมากเลยคอนเซปต์สปอยเลอร์ท้ายเป็นแบบ
นะฮะ
wing ใหญ่
นี่ GT เลย
wing GT ใหญ่
หางหลัง GT ใหญ่ๆเลยนะฮะ
นะ แต่ก็ยังไม่ทิ้งความล้ำสมัยด้วยชุดไฟที่เป็น LED แบบทั้งไฟหน้ายันไฟท้ายเนี่ย
โอ้โห โทษนะครับ LED <laughs> นี่มาเป็นเม็ดอย่างนี้เลยครับ ไม่ได้เป็นกรอบนะ
เขาเรียกจะเรียกอะไรเป็น dot matrix
dot matrix เลย นี่มาเป็นพิกเซลเลย
คือเห็นแล้วชัดจริงนอกจากคันนี้แล้วเนี่ยอันนี้เป็นคอนเซปต์ในอนาคต
จัดเต็ม ครับ ครับผม
เขายังมีรถแข่งในตระกูล N เหมือนกันเนี่ยที่เขาใช้นาม
นี่
N เนี่ยรถแข่งคันนู้นที่ดูคันนู้นขยับไปนิดนึงดูรถแข่ง
อันนี้เขาทำจากรุ่นไหนมาแข่งครับอันนี้เป็น Hyundai อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
นะเราก็ไม่คุ้นด้วย นะแต่ว่าคอนเซ็ปต์คันนี้ถ้าดูจากรถที่จัดเนี่ยอยู่ในรถเป็น World Rally ถ้าดูสเปคจากที่แข่งเนี่ยแล้วจากสัญชาติ
WRC
WRC เนี่ยเป็นอินเตอร์ทางฝั่งยุโรปด้วยพอลองดูชื่อคุณนักขับแต่ละคนเนี่ย
โอ้
ฝั่งยุโรป
นอยวิลซอโดทานักแล้วก็บลีน
เลยฮะ นะนี่คือจากทีมทางฝั่งยุโรปเป็นรถที่สร้างชื่อให้
โอเค
Hyundai ในฐาน
แต่อยากจะบอกว่าวันนี้นะครับ ในคอนเซปต์ N ของ Hyundai นะครับเป็นรถจริงแล้ว
ครับ
อยู่ในรุ่น Elantra แล้ว
จริงๆจะบอกว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ถือว่าที่เขากำลังอยากจะ
นี่
present เลยครับ
ครับ
กับเนี่ย Elantra N
Elantra N
คันนี้
เป็นไงห่างหายไปจากบ้านเราสักพักหนึ่ง
เขาบอกว่าเป็นการประกาศชื่อของเขาเรียก
Hyundai Elantra
N Line ให้ชัดเจนว่า
N Line
ในเรื่องของดีไซน์
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของ performance
นี่
คันนี้มีพี่ผู้สื่อข่าวชาวไทย
ฮะ
ได้ไปลองขับแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวผมไปถามอะไรก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง
ดูดีไซน์ด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ยนะฮะหรือว่าด้านข้างของตัวรถนะครับกลิ่นอายของ
นะฮะ ครับ
N74 เนี่ยเริ่มมาแล้วนะ
ครับ
เริ่มมาซึมซับอยู่ในรถคันนี้แล้วนะครับนี่รูปทรงลู่ลม
ใช่ครับ
aerodynamic หน้าแหลมๆนะครับ grilleless นะครับแล้วก็มี
แล้ว
trim ขอบแดงเดินรอบๆสวยงามครับ
มีคำถามว่าคันนี้ จะเปิดตัวขายในบ้านเราวันไหนเพราะอะไรป่ะครับที่ผมถามคำนี้ฮะ
ทำไมฮะทำไมฮะ
สังเกตไหมครับว่ารถคันนี้พวงมาลัยอะไร
พวงมาลัยขวาครับ
เกาหลีพวงมาลัยซ้ายครับ
พร้อมแล้วครับคันนี้พร้อมเลยแปลว่าพร้อมแล้ว
<laughs> คือ ผมทักนิดนึงเพราะว่าประเทศเกาหลีรถเป็นพวงมาลัยซ้าย
ครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยพอเราเห็นรถที่เป็นพวงมาลัยขวาเนี่ยหมายความว่า line-up ที่เขากำลังผลิตเพื่อจะตอบโจทย์ประเทศพวงมาลัยขวาแล้ว มาเนี่ยดู ล้อที่ให้ดูสวยนะผมว่าสวยเฉี่ยวล้อ19นี้ดูเบรก
ดูแคลิเปอร์เบรกเป็นสัญลักษณ์ N Series
เขาเบรกสีแดง N Series แล้วดูจานเบรกไซส์ใหญ่เกือบเต็มล้อขนาด19นิ้วอ่ะยางหน้า245
โอ้โห อันนี้น่าจะแต่งแล้วนะเขาไม่น่ามาเป็นทรงสปอร์ตขนาดนี้นะ
เท่าที่ผมเห็นจากในข้อมูลที่เมืองนอกอะ ตระกูล N Elantra N เนี่ยคือหน้าตานี้
คือขายอย่างนี้เลยเหรอ
คือหน้าตานี้ครับหน้าตานี้เพียงแต่ว่าที่เห็นในสเปคเมืองนอกมีล้อ18แต่คันนี้ล้อ 19นี่คือข้อมูลที่เราดูจากในเมืองนอกมานะ
อุ้ย โอ้โห อลังการเลยนะอลังการเลยนะฮะ
นี่คือส่วนหนึ่ง
ที่เหลือในบูธของ Hyundai นะครับก็จะมีหลายรุ่นที่หลายๆคนรอคอยอยู่คุณไออุ้มรีวิวชอบมากคุณอุ้ม
ครับ ครับ คันไหนครับพี่
Ioniq 5
อ๋อเนี่ยไอ Ioniq 5เก่าแล้วตอนนี้เขามี Ioniq 6
Ioniq 6 มาแล้วด้วยอยู่ด้านโน้น
นู่นนะจออยู่ Ioniq 6ครับ
โอ้โห
มีแล้วก็จริงๆยังมีรุ่นเดิมมีซาเรียอยู่นะ
ฮะ
ซาเกเซอร์นะมีหลายตัว
บางคนเนี่ยรอ Ioniq 5 มาประมาณ2ปีแล้วนะรอเปิดตัวเนี่ยใกล้จะเปิดราคาแล้วนะครับผมว่างานนี้น่าจะเปิดราคา
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็น่าจะได้สัมผัสกันนะครับสำหรับ Ioniq 5 Ioniq 6 รออีกสักนิดนึง
ดู Ioniq 5ด้านนี้ครับ
นี่ Ioniq 5 เป็นไงโอ้โห
มา
ทรงอวกาศมากนะฮะ2ปีที่แล้วเนี่ยมันคือรถที่ดีไซน์ล้ำที่สุดนะ
ครับ ใช่ครับ2ปีที่แล้วมาครั้งแรกกระจกข้างอ่ะเป็นกระจกรุ่นกล้อง
ฮะ ถูกครับ
ไม่ใช่กระจกที่เป็นกระจก
คือเป็นกระจกเล็กๆยื่นมาเป็นกล้องเลย
มองธรรมดา ใช้กล้อง แล้วข้างในรถจะมีจออันนั้นมาจำได้ครับ
ใช่มาปีนี้ก็ยังดูดีอยู่เลย
ใช่ครับ
นี่ขนาดมาช้านะเป็นไง
ส่งเขาล้ำส่งเขาล้ำส่งเขาล้ำถัดไปยังนี่ครับในรถที่เป็น
โอ้โห นะฮะ
SUV
นี่อะไรฮะ
ผมว่าคนไทยรู้จักทุกคน
โซนาต้า
ซันตาเฟ่
ซันตาเฟ่อ้าวผมอ่านเป็นโซนาต้า
โซนาต้า
นี่มันร้านสเต็กนี่ครับ
โซนาต้าจะเป็นรถ ซีดาน
ซีดาน
คือมีไม่มีมีเหมือนกันก็บอกพี่ถามพูดไม่ได้ผิด
มี อันนี้รถสเต็กเนี่ย
ก็
ซันตาเฟ่
ถ้าเข้าเลี้ยวผิดผู้มีส่วนลดนะ แต่บอกจะให้ดูดีไซน์ที่ผมพามาดูเนี่ยจะเห็นว่าดีไซน์รุ่นใหม่เมื่อก่อนเนี่ยต้องบอกว่า
ครับ
SUV ของแบรนด์ Hyundai เองเนี่ยอาจจะดูแบบดูธรรมดาเรียบๆจืดๆนิดนึงเราอาจจะรู้สึกอย่างนั้นแต่ดูปัจจุบันครับดูดีไซน์หน้าตา
ครับ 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 โอ้
ผสานความหรูหรา luxury ไฟหน้าที่เป็น
นี่
Full LED นะมี
ครับ
Daytime Running Light
นี่
กระจังหน้าสี trim ที่เป็นโครมอ่ะแต่ไม่ใช่โครมเงาทีเดียวมันเป็นยังไง
มันเป็นโครมที่ทำจากพลาสติก มันเป็นพลาสติกที่เคลือบโครมมันก็เลยเป็นโครมที่ไม่ได้เงา 100%
ไม่เน้นกันมันดูสวยนะมันดู
มันเหมือนโครมบลัช
อ่ะฮะ
เป็นโครมด้าน
น่าเห็นเลยว่าแล้วก็ option เนี่ยมาเต็มเพราะเนี่ยมีกล้อง360นี่ดูจากรถเห็นชัดเลยมีเซ็นเซอร์กะระยะ
อยากบอกว่าสีนี้ สีโครมบลัชแบบนี้เอาไปทำ
ครับพี่
RX-7 นะโคตรสวย
<laughs> นะ
มันจะกลายเป็นรถโครเมียมเลยโค้งๆกลมๆนะครับ
นะก็ต้องบอกว่าเนี่ย
รุ่นอื่นก็ยังมีให้ดูกันนะครับไม่ว่าจะเป็น Staria หรือว่า Stargazer นะครับก็มาดูกันได้
ครับ Stargazer ตอนนี้เป็น Stargazer X
นะครับ
นะ
เดี๋ยวเรา insert ภาพให้ดูนะครับ
ครับ
ทั้งหมดนี้คือบรรยากาศของบูธ Hyundai ในงาน
ครับ
Motor Expo ครับ